สวัสดีครับผม ผมนิวมนต์พระกาฬนะฮะจะมาซื้อพระกับอาร์ตมนต์พระกาฬนะครับ นะฮะวันนี้ผมไอ มางานสมาคมที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะ ก็ได้พระหลวงพ่อกวยประมาณสามองค์ เมื่อกี้นี้อาร์ตมันซื้อแหวกม่านมาวิชัยลงกุได้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยแต่ผมจะไปถามมันดูว่ามันขายเท่าไหร่ ไปครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れ。
อ่านี่นะพระที่ผมซื้อได้นะซื้อได้แค่สามองค์นะวันนี้ นะ นี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะอันนี้ผมซื้อเพื่อนผมจริงๆนะอ่ะ อาร์ตองค์เนี้ยมึงขายกูเท่าไหร่ หวัดดียังหวัดดีหวัดดีกล้องเหรอเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออแอคมนประการอาร์ตมนประการอันนี้ขายเท่าไหร่
สวัสดีครับ อันนี้มันเป็นลงกุมารวิชัย
เออ
เนื้อผงน้ำมันนะครับ
เออ
เอางี้เพื่อน ผมซื้อมา สองหมื่นผมเอานิวสองหมื่นห้าแล้วกัน ผมขอกำไรห้าห้า
สองสองหมื่นห้า
อ่า
เอาจริงไง ขอต่อได้ไหม
ได้เพื่อน เพื่อนจะต่อเท่าไหร่อ่ะ แต่ผมซื้อมาสองหมื่นอ่ะ ผมขอกำไรนิดหน่อยก็พอ
หมื่นห้าได้ไหม
หมื่นห้าไม่โดนนิว
อ่ะ
เอาสองหมื่นสามแล้วกัน
สองหมื่นสามเหรอ
ได้ไหมสองหมื่นสามน่าจะได้อยู่นะ
อ่าเอา
นิวน่าจะขยับได้ประมาณ เกือบสามหมื่นนิดๆแหละน่าจะมีกำไร
เขาขายเนี่ยสวยๆเนี่ยสภาพเนี้ยก็ขายกัน ไม่แพงหรอกประมาณสองหมื่นกว่าบาทสามหมื่น
อ่า
เออแต่อันนี้คือราคาเพื่อนฝูงเนาะ
อันนี้คือสำหรับนิวนะผมแบ่งให้นิวอ่า
หมื่นห้า หมื่นห้า
ไม่เอาสองหมื่นสามซื้อมาสองหมื่นขอกำไรสามพันเพื่อน
อ๋อ อ๋อ
ค่าค่าน้ำมันค่าน้ำมันขอกำไรสามพัน
อ๋อโอเค
ได้นะ
ได้
อ่าโอเคงั้นจบอ่านี่จบให้นิว
อ่ะเดี๋ยว นับตังค์ก่อนอ่ะ นับตังค์เลยอันนี้
อันนี้ตังค์เท่าไหร่
เรานับมาสองหมื่นห้า ตัดออก เท่าไหร่
ตัดออกเอ่อ สองพัน
มึงเอากูเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้
เอาสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามอ่ะโอเค
อันนี้ตัดออก
สองพันเออ
สแกนนะ ไม่ใช่หมื่นห้านะเพื่อนนะกูซื้อมาสองหมื่นห้าเออซื้อมาสองหมื่นนะ
โอเคก็ จบ การขายเป็นที่เรียบร้อย
จำไม่เราเหลืออะไรกัน
จบเจ้าไม่เล่าหรือใช่ไหม อ่า ชัดเจนนะเดี๋ยวให้ดูตรงแสงนะ ดูขอบดูอันนี้นะครับชัดเจนนะองค์นี้ มาวิชัยลงกูนะ สวยมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไอ้นี่มันเปรมแล้วรับตังค์
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
กินหมูนะวันนี้
เออ อ่ะโอเค
ขอบคุณนิวนะครับขอบคุณนิวสุพรรณนะครับนิวมาประการครับ
ครับครับ
โอ้คนจริงครับใช้ได้ครับอันนี้เพื่อนฝูงผมนะครับซื้อจริงนะครับมีอะไรติดต่อนิวได้ตลอดเวลาครับซื้อตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหลายแสนครับมาเลยครับ
เออ เออ Yo, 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 yo. Yo, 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 what's up, what's up, girl?